ครับอ่าพอดี เอ่อ ปลักหลุดนะครับ ปลักหลุดปลักตัวปิดน้ำหัวฉีดหลุด ตัวนี้คือน้ำมักยูเรียที่ทำการมักไปแล้ว ตัวนี้สิบมือนะครับมักไปแล้วเอามาฉีดย่อยสลายใบอ้อย แปลงนี้เป็นอ้อยตอสามนะครับขั้นขอนแก่นสาม ก็จะไว้ต่อไป แล้วก็จะเปรียบเทียบกันเบิงระหว่างน้ำหมักยูเรียครับ จุลินทรีย์ย่อยสลายเศษอินทรีย์วัตถุนะครับเปรียบเทียบกันเบิงว่าการ ทำงานหรือว่าการ ประโยชน์ที่ ได้รับข้อมูลมาคือย่อยสลายใบอ้อยอันใดย่อยได้ดีกว่ากัน และเหตุให้อ้อยนี่ เจริญเติบโตดี กว่ากันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องพิสูจน์กัน นะครับ ตัวนี้ ไหวต่อ กาไหวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าอ้อยจะบ่งอกหรือว่า มันบ่คุ้มค่าในการที่จะ บำรุงรักษาก็จะไถปลูกใหม่นะครับ แต่จะ บ่บ่เผาใบนะครับ เพื่อว่าให้ใบเศษสีดใบอ้อยนะครับได้มีการ หมักหมมและทับถมกัน นะครับคาดว่าดินก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวมือเช้าโลกมันสิลองใส่เบิ่งแต่มันอยู่เองเอามาผสม มันนี่ผมได้ทุบหรอกผมขานถอดออกเนาะยาดอกว่า
ปุ๋ยยูเรีย สอบละพัน สองร้อยกว่าบาท ครับมันนี้วันที่ หก มีนานะครับ หลังจากที่ไปเบิง ลูกน้องใส่ปุ๋ยให้สมาชิกก็มาเบิงอ้อย นะครับอ้อยของเจ้าของเอง ครับอ้อย เป็นเป็นอ้อย เป็นอ้อยตอสามนะครับตอนนี้ ตอสองตัดไปแล้ว ปีที่สาม ตอนนี้ก็มีการให้น้ำนะครับให้น้ำ กับปีนี้จะ ให้น้ำแบบปล่อยไปเลยนะครับปล่อยตามร่อง เพราะว่า ระบบน้ำหยดเนี่ย ปีที่แล้วได้ทดลอง ปรากฏว่า สาย น้ำหยดจะจะ จะหัวนะครับ จะบ่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลย เปลี่ยนนะครับใส่เป็น น้ำราดแทน นะครับ เป็นราดก็ค่อยปล่อยเอาครับ ปล่อยน้ำไปตามร่อง ปล่อยได้ทำซ้ำได้นะครับก็คือ ก็อาจจะบ่ทั่วถึงนะครับก็ได้ประมาณจัก สามสิบไร่นะครับ ตอนนี้ก็ให้ปล่อยปล่อยน้ำตามร่องแบบนี้ให้มันไหลไปซึมไป นะครับจะสังเกตเห็นว่าดินจะดำนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ ตัดอ้อยสดแล้วไว้ใบ ปีนี้ก็ ตัดอ้อยสดไว้ใบไปเรื่อยๆนะครับใบเริ่มย่อยสลายไปแล้ว ครับ ตอนนี้ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับสังเกตเห็นเขียวๆนั่นคือปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปแล้ว อ้อยอาจจะบ่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าน้ำน้ำอาจจะบ่ทั่วถึง แต่รายงานอากาศว่า คืนวันที่เจ็ดนะครับจะมีฝนตกมา ก็คงจะ เฮ็ดให้อ้อยนี่สดชื่นนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้รู้สึกว่าจะ น้ำจะขัง ก็ตัวนี้ก็จะมีด้วงหนวดยาวนะครับคืออาการของด้วงหนวดยาวนะครับ อ้อยตอตายจะมีบ้าง นะครับตอนนี้ก็ มาทดลองสีด สีดปุ๋ย มักน้ำยูเรีย ปุ๋ยน้ำยูเรียมักนะครับ ย่อยสลายใบอ้อย โดยใส่รถ รถฉีด ปีนี้จะทดลอง เปรียบเทียบระหว่างน้ำมักยูเรียกับ จะมีจุลินทรีย์นะครับตัวหนึ่ง เอาว่าเป็นจุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อย เศษอินทรีย์วัตถุนะครับจะลองเบิ่ง นะครับว่าเปรียบเทียบกันเบิ่งว่าระหว่างน้ำมักยูเรียกับ จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับ ตัวใดจะดีกว่ากันเราได้ผลบ่ได้ตัวใดได้ผล สาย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 หลุดสายหลุดสายหลุด สายหลุดครับตัวปักหลุด ตัวนี้ปักหลุดล่ะ หลุดไปใส่ละบาทเนี่ย บ่เปิดก้อนแฮะ อ้าวหลุดไปใส่นอกบาทเนี่ยหลุดแถวนี้ละ จะทดลองกับปักหลุดซ้ำครับ พุ่งมาไกลที่สมควรนะ ปักหลุดหลุด ลองเบิ่ง